สวัสดีครับผมปั้น PNC นะครับวันนี้เราจะมาทำการเปลี่ยนกรองน้ำมันเครื่องและเปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้ดูกันนะฮะแล้วก็เรามีรีวิวการสั่งกรองน้ำมันเครื่องในราคาที่ถูกมากๆแล้วก็ น้ำมันเครื่องที่เกรดดีมากๆและในราคาที่จับต้องได้นะอ่า มียังไงบ้างไปดูกันนะนี่นะครับผมก็จะเป็น น้ำมันเครื่องแล้วก็กรองน้ำมันเครื่องนะครับที่ผมได้เป็นทำการสั่งมา โอเคเราก็จะมาแกะกัน คือผมจะแนะนำอย่างนี้นะครับ เอ่อการที่คุณไปซื้อตามร้านถ้าไม่ใช่ร้านที่ใหญ่จริงที่เขาเป็นตัวแทนมาโดยตรงเนี่ยเขาก็ต้องไปซื้อจากที่อื่นมาก่อน แล้วเขาก็ต้องมาบวกราคากำไรกันอีก เอาง่ายยิ่งยิ่งคุณไปเจอ คนที่เขารับช่วงต่อมาเรื่อยๆของก็ยิ่งแพงขึ้นในราคาจริงๆที่มันไม่ควรจะแพงขนาดนั้น ถ้าคุณซื้อตามแหล่งจริงๆอ่ะ ซื้อถูกที่อย่างเงี้ยฮะคือมันจะไม่แพงเลยครับ ผมจะบอกให้การดูแลรักษารถจะเป็นอะไรที่ถูกมากถ้าเป็นพวกแค่เรื่องกรองน้ำมันเครื่องโซ่สเตอร์ อ่าน้ำมันเครื่องทั่วไปอย่างเงี้ยฮะ นี่ เรียบร้อยแล้วครับแทน เป็นน้ำมันเครื่องที่ผม แนะนำ ทุกพี่ทุกท่านเลยที่ ขับขี่รถมอเตอร์ไซค์ไม่ว่าจะเป็นรถเล็กรถใหญ่แล้วก็ รถคูโบต้ารถอีแตนก็ก็ได้เหมือนกันนะครับ <laughs> ล้อเล่นนะครับคือ นี่ฮะ ผมอ่านชื่อเต็มมันไม่ถูกนะ ใน Lazada พิมพ์ไปเลยครับว่าน้ำมันสังเคราะห์ร้อย คุณจะเจอน้ำมันตัวนี้ขึ้น ผมแนะนำอย่างนี้นะฮะให้เลือกซื้อร้านที่กดออกมาแล้วราคามันไม่เกินร้อยสี่สิบบาทนะเอาสักร้อยสามสิบกว่าร้อยยี่สิบได้ยิ่งดีเลยเพราะว่า ตัวนี้ราคาขายกันอยู่หน้าร้านคือร้อยหกสิบถึงร้อยแปดสิบบาทนะครับ ซึ่งราคามันค่อนข้างแพงมากถ้านับ นับกับที่เราสั่งใน Lazada นะ คือถ้าซื้อขวดหนึ่งต่างกันยี่สิบสามสิบอาจจะไม่มีผลใช่ไหมแต่ถ้าคุณซื้อทุกครั้งซื้อใช้วันละสองใช้ครั้งละสองขวดเนี่ย ผมว่ามันจะเริ่มมีผลละ เออจะมันจะเริ่มบานปลายแล้วเราเราสามารถเอาเงินที่เพิ่มมากตรงนั้นอะไปเอาเกรดที่ เป็นจริงนี่ก็เกรดก็ที่สุดแล้วนะเกรดมันก็ดีมากแล้วนะ อ่ะดูนะทุกคนจะเห็นไหมเอ่ยสะท้อนเหลือเกิน เนี่ยคุณดูดิเกรดมันก็ดีมากแล้วนะ แบบดีมากมากแล้วนะ สุดตารางของมันแล้วอะ แล้วก็
อันนี้มาตรฐานนะครับผมเป็น เอส เอ็น นะครับ พอดีผมพูดผิดนะครับในคลิปก็เลยต้องมาอัดใหม่ เห็นไหมครับ จะมี เอ พี ไอ เอส เอ็น นะครับ ถ้าเราดูในกราฟนะครับ เกรดมาตรฐานของน้ำมันเครื่องก็จะเห็นเลยครับว่า เอส เอ็น เคยเป็นระดับหนึ่งตั้งแต่ สองพันสิบเอ็ด นะครับ จนถึง สองพันสิบเจ็ด ตอนนี้มีรองมาก็เป็น เอส พี
ก็ ตัวเนี้ย ข้อดีนะครับ ก็คือ เห็นไหม อันนี้คือ เอ่อเขาเรียกว่า สรรพคุณเขาแล้วนะ <laughs> ช่วยรัก ชำระล้างหัวเทียนให้สะอาดนะครับ ป้องกันแหวนลูกสูบติด แล้วก็ลดการสึกหรอของเกียร์คลัตช์ทำให้เกียร์เข้าง่ายขึ้น ตัวนี้เป็น สิบ ดับเบิลยู สี่สิบ ตัวเนี้ยเชื่อไหมทุกคนผมใช้ตั้งแต่ คลิก หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เว็บ หนึ่งร้อยสิบ เว็บ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า จี เอส เอ็กซ์ หนึ่งร้อยห้าสิบ ซี บี อาร์ สามร้อย เชื่อไหมผมใช้ตัวนี้อย่างเดียวเลย ตลอดเลยนะ ใช้แค่ตัวเนี้ย ซึ่งผมจะสั่งมาทีละ สามชุดอย่างนี้นะครับ มันจะได้มาสามขวด แล้วผมก็จะใช้ สองขวดก่อน รอบหน้าพอผมสั่งมาอีกสาม ผมก็จะใช้ไอ้ตัวนี้เพิ่มไปอีกขวดนึงตอนนี้มันก็จะเหลือสี่ขวด เอ้ยมันก็จะเหลือสองขวด คือเอาง่ายๆว่า ใช้ดีนะ แล้วก็นี่นะฮะ กรองน้ำมันเครื่องนะครับ คือบางคนเนี่ย ผม พูดก่อนว่าอาจจะไม่ถนัดเรื่องการสั่งของ แต่ว่าเชื่อผมเถอะว่า ลองค่อยๆพยายามครับ หาร้านที่มันมีรีวิวดีๆนะครับ คือมันมันประหยัดตังค์ได้เยอะครับ สำหรับคนที่ไม่ค่อยมีเงินแบบผมเนี่ย มันประหยัดเงินได้เยอะครับ เนี่ยเห็นไหม มันก็ ก็มันก็โอเคนะ การใช้งานมันใช้งานได้เหมือนกันกับที่ผมเคยซื้อนะ ของเหมือนกันเป๊ะเลย เนี่ยประเก็นน่ะรู้ไหมว่าที่ผมไปซื้อแค่ตัวนี้เฉยๆนะไอตัวกรองน้ำมันเครื่องเฉยๆถ้าไปซื้อที่อื่นน่ะ ก็คือสองร้อยห้าสิบบาทครับ ซึ่ง ไม่ได้ประเก็นนะ แพงมาก แต่ว่าผมซื้อเนี่ยร้อยกว่าบาท ร้อยกว่าบาทครับร้อยยี่สิบเก้าร้อยสี่สิบบาทรวมส่งเหรออะไรเงี้ย คุณคิดดูดิ คุณได้ทั้งกรองน้ำมันเครื่องและประเก็นอะ เท่าราคาแม่งเท่ากันกับ น้ำมันเครื่องเลย ซึ่งแบบ ว้าว คืออยากให้คุณทุกคนเนี่ยประหยัดตังค์งี้เว้ย เพราะว่าถ้าคุณไป ไปซื้อจากร้านตามทั่วไปเนี่ย ผมว่าเขาจะบวกชาร์จคุณค่อนข้างเยอะครับ แล้วก็ของพวกนี้มันเปลี่ยนเองได้ มันไม่ยากครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะพาคุณมาดูนะวิธีการเปลี่ยนนะ โอเคครับ ก่อนที่เราจะมาแกะกันนะครับ เราก็จะมาแนะนำเรื่อง อุปกรณ์นะ การใช้งาน คือตัวเนี้ยผมซื้อมาใน Lazada ราคาประมาณร้อยกว่าบาทนะ คือผมว่ามันค่อนข้างดีมากเลย อ่ะ มีอะไรบ้าง มันเป็นเครื่องมืออะไหล่ช่างนะฮะ เห็นไหม ของมันค่อนข้างเยอะเลย แต่อันนี้สกปรก <laughs> พอดีไปตากฝนมาสนิมขึ้น คือเนี่ยคุณดูดิ อันนี้ไม่เกี่ยวนะ มันมีก๊อกแก๊กให้ในตัวนะ ซึ่งมันดีมาก แล้วก็มีตัวขาต่อขาให้มันยาว มีตัวขัน มีตัวเอ่อตัวงอ เนี่ย อย่างเงี้ย แล้วก็มีเบอร์บล็อกเนี่ย พอประมาณเลย แล้วก็สำคัญเลยเนี่ยคือตัวเนี้ย สำคัญมากนะครับ เพราะว่าอย่างอ่ะบางทีเรามีแต่หัวเงี้ยที่บ้านเนี่ย เออ ซึ่งถามว่าบางทีน็อตบางตัว หัวไม่ได้แหลมขนาดเนี้ย เราก็สามารถเปลี่ยน เปลี่ยนมาใช้ให้หัวมันใหญ่ขึ้นได้ กันอาการน็อตรูดน็อตหวานนะ คือตัวเนี้ยราคาไม่แพงครับ เหมาะสำหรับการใช้งานกับรถทั่วไปนะ คือแบบอารมณ์เหมือน แกะไฟเบอร์ แกะไฟเบอร์ แกะอะไรทั่วไปเนี่ย ผมใช้ตัวเนี้ยตลอดเลย ซึ่งยังไม่เคยมีปัญหานะสำหรับน็อตรูด แต่ผมแนะนำให้ซื้ออันแบบดีขึ้นมาหน่อยสักสองสามร้อยเนี่ยจะดีขึ้นมาหน่อย
โอเคครับ เราก็จะมารีวิววิธีการแกะไฟเบอร์ข้างเวลาเปลี่ยนกรองน้ำมันเครื่องอย่างง่ายนะครับ ผมจะแกะน็อตแค่สามตัวนะครับผม คือตัวตัวนี้นะผมมาออกแล้ว ก็จะมีแค่ตัวสองตัวล่าง แล้วก็ตัวด้านล่างตรงอกนะครับ นี่คือตัวแรกที่ผมจะถอด อันนี้ขันรวมๆไว้นะ ผมไม่ได้ขันแบบแน่นเกิน เวลาแกะมันก็จะแกะไม่ยาก ไม่แนะนำให้ขันจนตึงมือแบบแน่นมากนะครับ มีสิทธิ์น็อตเสียง่ายนะครับผม เห็นไหม ก็จะมีแค่ตัวล่างเนี่ย แล้วก็ตัวด้านซ้ายนี้ ก็จะเหลือแค่ตัวเดียวก็คือตัวนี้ แต่ตัวด้านบนน่ะ ผมถอดน็อตออกเลย ผมไม่เอาใส่ไว้ เพราะว่ามันแกะยากจริงนะฮะ อ่า ท่านใดที่เห็นไอ้จุดตรงนี้นะ ไม่ต้องสงสัยนะว่า เอ้ย รถคุณเสียเปล่า ไม่ใช่นะครับ โอลิงมันเสื่อมสภาพนะครับผม ก็เลยมีน้ำหล่อเย็นออกมาอย่างนี้ เนี่ยฮะ ผมก็ใช้อุปกรณ์ ต้องมีตัวรองนะครับ กรองน้ำมันเครื่องอ่ะ เวลาแกะออกมาเนี่ย มันน้ำมันเครื่องมันจะออกมาพอสมควรนะ แต่ไม่ได้เยอะมาก เวลาขันเนี่ย ให้แนะนำค่อยๆขันนะครับ ไปทีละตัว ไม่แนะนำเด็ดขาดเลยให้ขันออกตัวใดตัวหนึ่งออกก่อนเลย เพราะว่ามันมีสปริงนะครับ มันมีสปริงดัน เดี๋ยวมันจะทำให้น็อตเสียได้ เวลาเราจะขันเราก็กดตัวฝามันก่อน กดฝามันเสร็จแล้วเราก็ค่อยขันเอาน็อตออกนะครับ เพื่ออะไรครับ เพื่อให้สปริงมันเนี่ยไม่ยันน็อตนะ เวลาขันออกมามันจะง่ายครับ มันจะไม่รู้สึกฝืด ไม่รู้สึกติด น็อตก็จะไม่เสียด้วยนะครับผม อันนี้ก็เป็นอีกวิธีนะ เห็นไหม น้ำมันเครื่องออกมาละ คือถ้าใครไม่รู้ช่วงแรกๆก็คือบอกเลยว่าเละครับ <laughs> เละแน่นอน เพราะว่าแรกผมก็เป็นกันนะฮะ อ่า แล้วก็ค่อยๆแกะไปนะครับผม อันนี้ผมต้องเร่งความเร็วนะครับ เพราะว่าคลิปวิดีโอมันจะนานเกินนะครับ นะ เห็นไหมนะฮะ เราก็เอาออกมาแล้ว ไม่ยากนะครับผม ใครที่จะทำเนี่ยผมบอกเลยไม่ยากจริง นี่ดูนะฮะ ก็จะมีตัวสปริงกับตัวฝาครอบออกมาก่อนนะครับ ส่วนเราก็ เปลี่ยนประเก็นแล้วก็ประเก็นออก นี่เป็นประเก็นเก่า นี่ผมใช้มานานมากแล้วนะ <laughs> จริงๆมันสองครั้งควรเปลี่ยนประเก็นครั้งหนึ่งนะ แต่ผมใช้สักสามทีนึงเลย อันนี้เป็นกรองน้ำมันเครื่องเก่านะครับผม อ่า ก็สภาพก็ค่อนข้างเย็นหน่อย แต่ว่าก็เปลี่ยนตอนก่อนปีใหม่นะครับ แล้วก็ใช้รถหนัก แล้วก็ มา service ก่อนเที่ยวนะ กลับมาก็เราก็ service ใหญ่อีกทีนึง แล้วก็แนะนำเอาทำความสะอาดนิดนึงนะครับ เอา ทิชชู่เช็ด ให้มันสะอาดนะครับ ให้น้ำมันเครื่องเก่ามันออกให้หมด เนี่ยบางทีมันก็จะมีน้ำมันเครื่องที่เข้าไปในรูน็อตนะตอนเราถอดออกมา เช็ดให้มันสะอาด มันก็จะโอเคแหละ ถามว่า ช่างบางคนเขาไม่ได้ทำอย่างนี้ให้นะครับผม มีแต่เราเนี่ยแหละรักรถแล้วเราก็ ทำเองนะครับ วันนี้จะเป็นกรองน้ำมันเครื่องตัวใหม่นะครับ อืม จริงๆผมบอกเลยว่าเกรดเดียวกันแบบเหมือนกันเลย ไม่รู้จะของปลอมของแท้นะ แต่แบบ ผมบอกเลยนะ ว่าแม่งมันเหมือนกันเลยอ่ะ เออ ทุกอย่างเหมือนกันหมดนะครับ ก็ไม่ต้องกังวลนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะก็ใช้ไปก่อนเถอะ ผมว่ารถรุ่นนี้มันทนอยู่แล้ว ต่อให้จะของปลอมของแท้เนี่ยผมว่ายังไงก็สุดยอดนะครับ ไม่ต้องห่วง อ่ะแล้วก็ทำความสะอาดนะครับ เช็ด พยายามอย่าให้ขี้ฝุ่นขี้หินนะครับ อยู่ตรง อ่า ตัวที่เราจะประกบนะ ไม่งั้นนี่ มันจะทำให้แบบ อ่า เราขี้หินจะเป็นตัวติดนะ ไม่ได้นะครับ ก็ อ่า เราก็แกะประเก็นออกมา ทำการ ใส่ แล้วก็จะค่อยๆใส่นะ ทำความสะอาดเช็ดไปก่อนครับ เรื่อยๆ ไม่ต้องรีบนะครับ วันหนึ่ง service รถ นี่นะฮะ ใส่ให้มันตกด้านนะ มันจะมีรูเสียบ แล้วเสียบมันจะคาเลย แล้วก็สปริงใส่กับฝาไว้ก่อน ประเก็นวางไว้นะครับ ช่วง ช่วงนี้อาจจะต้องแบบค่อยๆทำนะ อย่าไปรีบนะ เพราะว่าสปริงมันดันมือเรา ค่อยๆทำเอานะครับ แล้วก็หาน็อตอะ รูเสียบไว้อันนึงก่อน ให้มันคาไว้ ดัน ดันสปริงไว้นะครับ ให้มันแน่น สำคัญเลยนะครับ อย่าขันน็อตเต็มนะ ห้ามขันน็อตแน่นเกิน ขันน็อตพอหลวมให้แบบ ให้มันขยับได้นะครับ เพราะว่าประเก็นมันจะไม่ตรงนะครับ บางทีรูน็อตเอยไม่ตรงอะไรเงี้ย เวลาขันไปแล้วมันก็ต้องมาขยับใหม่ เห็นไหม ผมก็ต้องใช้การเล็งแล้วก็ ขันนะครับ แต่อันนี้มือมือผมลื่น ผมก็เลยต้องเปลี่ยนตัวมาหมุนสักนิดนึง เพื่อให้มันหมุนง่ายหน่อย อ่า เห็นไหม ต้องดันนะ อย่าลืมนะครับ ดันทุกครั้งนะครับ เพื่อน็อตมันจะได้ไม่ ขบกันนะ แต่ว่าการใส่น็อตก็ ค่อยๆใส่นะครับ ไม่ใช่ว่าขันตึงเลยทุก ทุกตัวนะครับ ไม่ใช่ครับ การขันนี่ต้องเป็นขันแบบกลางกระบาดนะครับ นี่เดี๋ยวผมจะทำให้ดูละ นี่ ค่อยๆนะครับ เลือกสักตัวหนึ่งก่อน เห็นไหม เราต้องค่อยๆขันเป็นการกระบาดนะ ค่อยๆนะ ค่อยๆนะ ผมบอกก่อน มันของพวกนี้มันไม่ได้เป็นน็อตแบบ โอ้โห รับแรงกระแทกอะไรขนาดนั้น คือมันแค่ตึงมือนี่มันก็อยู่แล้วครับ น็อตตั้งสี่ตัว ถ้ามันหลุดออกมาได้นี่ก็ มันก็สุดยอดแล้วครับ เห็นไหมครับ ไม่ยากนะครับ เสร็จแล้ว
ใต้ท้องรถนะครับ จะมีน็อตอยู่นะฮะ ตัวหนึ่งเอ่อ นี่นะครับ ตัวนี้จำไว้นะฮะ ตัวนี้ ตัวนี้คือจุดถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ ก็ เดี๋ยวเราจะมาถ่ายน้ำมันเครื่องกัน
เวลาขันน็อตนะครับ หรือขันน็อตน้ำมันเครื่องน็อตอะไรก็ตามนะครับ เราควร ขันทวนเข็มนาฬิกานะครับ เพื่อให้เป็นการออก คือพยายามเหมือนหันหน้าเข้าหามัน แล้วแบบมองจังหวะดีๆอ่ะ เออ แล้วค่อย คิดว่า ตรงไหนคือการทวนเข็มนาฬิกา ไอ้ตะเกียผมขันผิดด้วย ผมเข้าใจผิด เนี่ยนะฮะ วิธีการขันคือต้องขันทวนเข็มนาฬิกานะครับ เออ ให้มองหน้าน็อตมันเหมือนเป็นนาฬิกา แล้วก็ค่อยขันนะครับ อืม ส่วนขันเข้าเนี่ย ให้เราขันตามเข็มนาฬิกานะครับผม แล้วก็ขันพอให้มันออกจากแน่นๆ แล้วเราก็ค่อยมาเอามือหมุนเอาครับ มันไม่ต้องกลัวเปื้อนนะครับ มันเปื้อนอยู่แล้วครับ <laughs> เซอร์วิสรถยังไงก็เปื้อนนะครับผมไม่ต้องกลัวนะครับ แล้วก็ ทำการ ถ่ายน้ำมันเครื่องครับ ปล่อยยาวๆเลยครับ เราก็ พยายามเช็คนะครับว่าพอมันเริ่มจะหยดแล้วเราก็มาขยับ น็อตเอาขยับอันนี้เอา เรื่อยๆนะครับผม อันนี้เราก็ต้องอัดความเร็วนิดนึงนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา เนี่ยนะฮะ เห็นไหมฮะ มันก็จะเริ่มเบาลงเบาลงแล้วเราก็ขยับเห็นไหม พอเราขยับปุ๊บมันก็ไหลออกเพิ่มอีก นะฮะ มันมันไม่หมดหรอกครับ
คือจะแนะนำอย่างนี้ด้วยนะครับ ก่อนเอ่อที่จะ ถ่ายน้ำมันเครื่องก็ให้ถอดตัวจุกน้ำมันเครื่องออกก็ดีนะครับ เพื่อความโฟลว์ของน้ำมันเครื่องนะ คือเวลา น้ำมันเครื่องมันไหลอ่ะ มันจะไหลดีกว่าครับ เพราะว่าเราถอดจุกตัวนี้ออกแล้ว ก็อันนี้แล้วแล้วแล้วแต่คนนะครับ แต่ว่าส่วนตัวผมก็จะถอดตัวนี้ก่อน เพื่อให้มีความโฟลว์ส่วนเรื่อง น้ำมันเครื่องเนี่ย บางทีมันก็ออกหมดบ้างไม่หมดบ้างนะครับ คือพยายามโยกรถดูให้ชัดเจนนะครับว่า เออมันหมดแล้วจริงๆแล้วก็ค่อยทำการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะฮะ ก็ น้ำมันเครื่องมันจะได้ไม่อยู่ใน รถเราเยอะเกินนะครับ น้ำมันเครื่องเยอะเกินในรถนี่ก็ อ่าทำให้เครื่องร้อนง่ายนะครับ ไม่ไม่ไม่มีผลดีเท่าไหร่นะครับ โอเค
ให้ดีก็ทำความสะอาดทุกอย่างนะครับที่เราใช้งานนะครับ เพราะว่ามันเข้าไปในเครื่องเราถ้ามันสกปรกเครื่องเราก็จะสกปรกตามนะครับ อันนี้เป็นส่วนสำคัญเหมือนกันนะครับ เป็นรายละเอียดของเรา อันนี้เป็นเคล็ดลับนะครับสำหรับการใช้น้ำมันเครื่องตัวนี้ให้แนะนำ เอาครีมเนี่ยหนีบตัวนี้ออกก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่ได้ ใช้ครีมหนีบออกก่อนอะเทยังไงก็เทไม่หมดครับ คือเสียดายมากมันเหลือเลยครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งการที่เรา ใส่น้ำมันเครื่องตอนเราเปลี่ยนกรองเราควรจะใส่สัก หนึ่งจุดหก นะครับ หรือ หนึ่งจุดห้า ประมาณนี้นะครับ จริงๆสำหรับผมผมก็ใส่หมดสองป่องฮะ ให้แบบหมดเกลี้ยงๆเลยเห็นไหมมันจะ ปากมันจะออกหมดนะครับ มันจะไม่ติดนะครับ เวลาเราเทเนี่ยจะมีผลมากเลยนะครับ เรื่องน้ำมันเครื่องที่เราอุตส่าห์ซื้อมานะครับ ใช้ไม่หมดนะ เห็นไหม ถ้าเทียบกันอ่ะ คือเทไงก็เทออกไม่หมดหรอกครับ ผมพยายามแล้วครับ ไม่งั้นผมไม่ทำอย่างนี้หรอก ใครจะคิดยังไงก็ สามารถแชร์กันได้นะครับ มีวิธีแบบไหน แต่ผมผมทำแบบนี้นะฮะสำหรับผม เพราะว่าผมก็ไม่ได้ใช้กระป๋องอยู่แล้วยังไงผมก็ ต้องทิ้งกระป๋อง แต่ว่า เราต้องใช้น้ำมันเครื่องให้หมดนะครับ <laughs> เสียตังค์มาแล้วก็ต้องเอาให้คุ้มนะครับ <laughs> แล้วก็ จากทำการอันนี้เสร็จนะครับ เราก็เดี๋ยวทำการเทน้ำมันเครื่องกันนะครับ แนะนำก็มีกลวยได้ก็จะดีนะครับ พยายามค่อยๆเท ไม่ต้องรีบนะครับ เทไปเรื่อยๆ ก็ เดี๋ยวมันจะมีฟองอากาศเยอะนะครับ เข้าไปในเครื่อง เราก็จะเทอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะครับ สองป่องนะครับ เรา จะให้ดูกันเลยนะว่าน้ำมันเครื่องที่แบบดีๆใสๆนี่มันเป็นยังไงนะครับ ถ้าเทียบกับน้ำมันเครื่องที่เรา เทออกมาแล้วนะ อันนี้ผมก็จะเทค้างไว้อย่างนี้นิดนึงนะครับ เราจะเปลี่ยนมุมกล้องให้ทุกคนดูกันว่า ตอนเรา ดูวัดระดับตาแมวเนี่ยว่า เออ น้ำมันเครื่องเราเป็นยังไงนะ อ่า เห็นไหม ผมซูมให้ดูเลย เดี๋ยวผมใส่อีกขวดหนึ่งให้ดูนะครับว่า ตอนเราใส่น้ำมันเครื่องเห็นไหม มันจะใสมากเลย ทุกคนดูดิ มันจะใสมากเลย แล้วถ้าเราอยากจะดูว่าน้ำมันเครื่องเราเสื่อมไหมก็ดูจากตาแมวนี่แหละครับ ผมบอกเลยว่าเช็คดีๆครับ เช็คบ่อยๆครับ ให้มันอยู่ระดับกึ่งกลางของขีดนะครับผมในการใช้ไง เห็นไหม ออกหมดเกลี้ยงเลยครับ อันนั้นคือมันสุดสุดจะแล้วแต่แล้วฮะ อันนั้น <laughs> อันนั้นแล้วพอเราใส่เสร็จเรียบร้อยนะครับผม แล้วก็เอาฝาหัวมันเนี่ย มาเช็ดดีๆนะฮะ อ่า เป็นการทำความสะอาดนะครับ แล้วก็ ให้พอตึงมือนิดเดียวก็พอครับ เพราะมันไม่หลุดหรอก ผมเล่นเลยยังไงก็ไม่หลุด ขันดีไม่ดียังไงก็ไม่หลุดครับ เนี่ยเห็นไหม ช่วงนี้เราก็เดี๋ยวก็ต้องค่อยๆใส่นะ มันจะมี ช่วงเขี้ยวล็อกมัน เห็นไอ้น็อตตัวนี้ไหม เดี๋ยวผมจะซูมให้ดู เดี๋ยวผมจะไม่ใส่มันนะเว้ยทุกคน เพราะว่าเวลามันถอดมันถอดยากมาก เวลาเราขันนะแม่งขันยากจริง ก็เลยทำการเอาออกแม่งเลย ก็ไม่ต้องใส่ แต่มันก็ไม่เคยหลุดนะ ไม่เคยหลุดเลย ใช้มาก็ไม่เคยมีปัญหาอะไรนะครับ ไม่เสียง ไม่มีเสียงก็ก็แก๊กๆเลยนะ คือผมว่าเวลาเรา service service ง่ายด้วย เห็นไหม ก็มีน็อตตัวซ้าย น็อตตัวล่าง ก็จะมีน็อตตัวล่าง เห็นไหม ให้ทุกคนดูเลย คือตัวเนี้ยขยับดีๆนะ ค่อยๆขยับไป บางทีมันอาจจะขันยากหรือว่ามองไม่เห็นก็ ค่อยๆทำไปนะฮะ แรกๆถ้าทำใหม่ก็ไม่ถนัดอยู่แล้วเพราะผมทุกวันนี้ผมก็ยังไม่ถนัดเลย พยายามให้มันสนิทนะเดี๋ยวเดี๋ยว มันจะไม่สนิทฮะได้ละก็พอให้มันตึงมือก็พอมันไม่หลุดหรอกเชื่อผมเนี่ยแค่นี้เองทุกคนมันก็ไม่ได้ยากครับก็เหลือแค่น็อตตัวสุดท้าย ซึ่งเปลี่ยนกรองน้ำมันเครื่องเปลี่ยนน้ำมันเครื่องรวมกันเนี่ยถอดน็อต แค่ ถึงสิบตัวไหมไม่ถึงอะแปดตัวเองทั้งหมดอะเนาะ ใช่ถอดน็อตทั้งหมดแปดตัวนะรวมของน้ำมันเครื่องด้วยนะฮะ เออจริงๆก็มีแค่นี้จริงๆทุกคนไม่ต้องคิดมากโอ้ยมันจะยากไหมมันจะลำบากไหมครั้งแรกมันต้องมีเสมอครับที่ความรู้สึกที่เราจะแบบเชี่ยแม่งยากว่ะ แต่ผมก็ผ่านมาแล้วผมเพราะว่าผมก็ฝืนทำด้วยแหละครับก็อดทน
โอเคครับ นี่ก็เป็นวิธีการ เปลี่ยนน้ำมันเครื่อง เปลี่ยนกรองน้ำมันเครื่องเองง่ายๆนะ คือไม่จำเป็นที่จะต้องไปเสียตังค์ให้ช่างเลย เอาจริง เราอาจจะต้องไปเสียตังค์ประมาณแบบร้อยสองร้อยสามร้อยแล้วแต่ช่างที่เขาจะทำนะครับ แต่ถ้าเราทำเองหนึ่ง เราได้การเอาใจใส่รถ รถเราน็อตไม่เสียแน่นอน บางทีเราไปหาช่าง ช่างลืมน็อตบ้าง ช่างรีบบ้าง ขันจนน็อตหวานบ้างก็มีนะครับ คือผมเจอมาเยอะแล้ว ผมก็เลยจะแนะนำเพื่อนว่า ถ้าทำเองได้อะดีสุดแล้ว ถ้าทำเองได้จริงๆนะดีสุดแล้ว เพราะว่าของพวกนี้มันมันใช้น็อตไม่กี่ มันใช้ไขควงไม่กี่อัน น็อตกี่ไม่กี่ตัวเนี่ย คือมันไม่ได้แบบโหต้องมีอะไรเวอร์วังนะครับ อันไหนที่ผมทำไม่ได้ผมก็ไปให้ช่างนะ ไม่ใช่ว่าผมแบบจะจะทำเองตลอด คือ แนะนำตรงนี้เพราะว่า มันประหยัดเงินนะครับผม แล้วก็มันทำให้เรารู้จักรถ มากขึ้น เราได้ดูแลการจะใส่มากขึ้นนะครับ เผื่อในกรณีเราจำเป็นที่ต้องเดินทางกระทันหัน ออกทริปกระทันหันเราต้องเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเปลี่ยนกรองน้ำมันเครื่องเอง นี่ก็เป็นตัวอย่างให้นะฮะ ไม่ยากนะครับผม ใครชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะครับผม มีอะไรอัปเดตใหม่แต่เราเจอกันนะครับ ช่วงหน้าสวัสดีครับ ยังไม่จบนะครับ ก็ใครที่ เปลี่ยนน้ำมันเครื่องเสร็จแล้ว ผม ให้แนะนำหาขวดใส่แยกอย่างนี้นะครับ อย่าเอาไปทิ้งเรี่ยราดนะ คือต้องมีความรับผิดชอบต่อสังคมนะครับผม ห้ามเด็ดขาดนะครับ อย่างน้อยเราใส่ไว้อย่างเงี้ย รวมกันมากๆ แล้วไปขายของเก่าก็ยังได้เงินนะครับผม พยายามอย่าทิ้งลงคลอง ทิ้งลงพื้นดินนะครับ ของพวกนี้มันไม่ใช่ว่าจะมาย่อยสลายกันในวันสองวันนะครับผม บอกเลยว่ามันเหม็นนะ อันตรายนะครับ เป็นพิษต่อสิ่งแวดล้อมด้วย พยายามหาอะไรใส่แยกไว้ให้ดีๆนะครับ อย่าไปทิ้งรวมถังขยะแบบ อันเนี้ยผมแนะนำให้ตัวเนี้ยเรียกไว้ซื้อของเก่าดีกว่า ให้คนขายของเก่าเขาได้ใช้ ผมพูดจริงๆนะ ต้องมีความรับผิดชอบต่อสังคมเลยนะ อย่าทิ้งเด็ดขาดนะ ผมบอกไว้ก่อน แล้วก็สิ่งที่ผมขี้เกียจที่สุดก็คือ ตอนเก็บนี่แหละครับผม